มีมะระด้วย
เอามาละ
ดูสิ
โบที่เอามาละเดี๋ยว
เอาจะเอาอีกแล้วเหรอเอามาฉันถือ
หนูรออยู่นี่แป๊บเดี๋ยวพี่มา
เอา ดูสิบวบเจ๊บวบหวานเจ๊เห็นไหม มีมะละกอด้วยนะมะละกอก็มันเนี่ย ใหญ่กว่าแขนข่อยอีกคนพี่น้องจะเบิ่ง สวัสดีจ้ะทุกคนต้อนรับสู่อิสานวีซ่าอีกแล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนคะข้างหลังก็คือ ไชน่าทาวน์กับคุณพี่นะคะวันนี้เราจะไปไหนคะคุณพี่ขา
เราไปช้อปปิ้งค่ะของอาหารไทยค่ะผักหญ้านะเกลืออะไรก็ว่ากันไป
<laughs> วันนี้คุณพี่ ผักหญ้านาเกลือ ทุกคนดูสิ
โอ้ยพี่เอามาละเบิร์ด
ออกมาข้างหน้าเนี่ย มีมะระด้วย
เอามาละ
ดูสิ
เบิร์ดพี่เอามาละเดี๋ยว
เอาจะเอาอีกแล้วเหรอเอามาฉันถือ
หนูรออยู่นี่แป๊บเดี๋ยวพี่มา
เอา ดูสิบวบเจ๊บวบหวานเจ๊เห็นไหม
นี่มะเขือนี่ก็มีอยากจังเลย
มะเขือก็มี
มะเขืออันนี้อร่อยไปทำมาซุปมะเขือสุดยอดเลย
แล้วแต่อยากจะ
พี่ซื้อแล้วเดี๋ยวไปแบ่งให้หนูไปทำกินเนาะ
ไม่เอา
ไม่งั้นพี่ก็ไม่ซื้อให้หนูไม่กิน
เอาเจ้าถ้าจะเอามาเราก็ไปเอา
เออเอามาละงั้นอะ
อุ้ยมะม่วงสุกเจ๊มะม่วงไทยด้วยนะ
ไหนล่ะ
นี่
พี่จะเอาน้อยนา
เจ๊นี่มะม่วงสุกไทยนะเห็นไหม
เปิดใช่ที่ไหนเรา
นู่น
นี่มันมะม่วงไอ้นี่
นี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ
น้ำดอกไม้เหรอไม่ใช่
ใช่
มะม่วงแก้วเหรอ มะม่วงอินเดีย
มะม่วง เอาเหรอ
ไม่ใช่มะม่วงบ้านเรากลิ่นมันจะเหมือนมันพันในนี้กับ
เจ๊ดูลูกพับดูลูกพับสิ จะเอาน้อยหน่าเหรอ น้อยหน่าฝรั่งเหรอ
อยากกิ นน้อยหน่าหนังแต่มันลูกเล็กจังเลย มันจะบ่มนานไหมกว่ามันจะสุกอ่ะ
เด็กน้อย
โอ้อันนี้ ก็งอมเกิน
เจ๊ลูกกระเจี๊ยบนี่จะเอาไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเหรอลูกมันน้อยเกิน
นี่ลูกฟักเนี่ยเห็นไหม
ฟักเนี่ยนะเออจะเอาปะล่ะ
เออ ไม่เอา ไหนบอกจะเอานู่นก็เอานู่นสิ
นี่ฟักอ่อนนะเนี่ย
ฟักอ่อนนะสิ
เนาะน่ากินเนาะ
เอออันนี้อยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะทุกคนนะดู
นี่ฟักอ่อนน่ากินมากเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมนางงามมาเจอของดีซะแล้ววันนี้
กิน เจอของดีแล้ว
โอ้ยมีถั่วด้วยเจ๊
นี่ ไหนอุ้ยถั่วฝักยาวแต่ถั่วพันธุ์เนี้ยมันเหนียว
มันแข็ง ต้องเอาไปตำ
เปลือกมันแข็งมากไม่อร่อย
เอาจะเอามะระใช่ไหมอู้ดูมะระสีเขียวอือเลยทุกคน
เดี๋ยวขอพี่ซื้อมะระก่อนนี่
นี่จ้ะนางงามคุณนายขา
นี่แหละที่ตามหา
ใช่ไหมฮะจะไปทำอะไรกิน
ที่อยากได้ก็คืออันนี้แหละ
เจ๊ดูบวบสิเห็นบวบปะ
ป๊าดนี่แหละบวบหอม
<laughs> นี่แหละบอก
บวบหอม
นี่แหละของแสบติ
ของแซ่บละตัว ได้แล้วมันละมันมีมะรุมด้วยนะ เราแต่ว่าไม่รู้
ไหนมะรุม
ร้านนี้เขามีเปล่าไม่รู้ไง
เขาขายมะรุมด้วยเหรอ
เออเขามีบางทีก็มีมาถ้าถึงหน้าเขาอะ
อ๋อโอเค
ถ้าถึงหน้าเขาก็จะมี
นี่นะทุกคน มีอะไรนะส้มด้วยโอ้มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆเลยมาครบจบทุกอย่าง
ทุกสิ่งอย่างที่เลือกสรร มาที่เดียวครบจบเอาแม่บวบ
ไม่เอาเจ๊จะเอาก็เอา
ไม่เอา
เอาแค่นั้นใช่ไหม
อุ้ยอ้อยพักบวบ
มีอ้อยด้วยเหรอ
มีอ้อยด้วย
อันนี้อ้อย อีเจ๊ใกล้จะไม่ใช่คนแล้วตอนนี้เรามาร้านนะร้านที่
ปลูกขึ้นไหม
ใกล้ๆกับร้านไทยนะทุกคนนะ ร้านตรงนู้นที่ร้านแสงไทยเห็นไหม นู่นน่ะโอ้นี่สวยจังเลยน่ะ ไปเจ๊ไปจ่ายตังค์กลับบ้านไป นี่ค่ะทุกคนขา เจ๊เข้าไปข้างในเราก็ยืนรอดูอยู่ ลูกกระจงกระเจี๊ยบก็มีเนาะ มีมะละกอด้วยนะมะละกอก็มะละกออันฮอลแลนด์มั้งเนี่ยลูกใหญ่ มีกล้วยป๊าดกล้วยหน่วยใหญ่แฮงพี่น้องจ๋าจะเบิ่งแหม เนี่ยป๊าดใหญ่กว่าแขนข่อยอีกคนพี่น้องจะเบิ่ง หน่วยกล้วยป๊าดกล้วยยักษ์ เกิดมาผมเคยเห็น เอาล่ะสำนีเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะมามามาจะได้กลับแล้ว
ไปได้เลิกได้งานได้เลิกงามยามดีแล้ว ได้เลิกได้งามได้ยามกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง
กลับบ้านแล้วครับ ไปแล้วนะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศแดดดีมากเลย
รู้นี่กระเจี๊ยบ ไม่เห็น
ฉันบอกว่าจะเอาแม่กระเจียวบอกไม่เอาเดี๋ยวก็ทำร่วงสิ
ไม่มีฝรั่งด้วยเบิร์ต
ฝรั่งเหรอ
เออ
ไม่ใช่
ฝรั่งนี่ไงลูกเบลอเลยนี่
ฝรั่งบักสีดานั่นเหรอ
เออบักสีดานี่ล่ะ
ทำไมมันสีอย่างเงี้ยอ๋อมันช้ำ
มันช้ำบักสีดาน่ะล่ะ
อ๋อบักสีดาเจ๊ไม่อยากได้เหรอ ไม่ซื้อไม่ไหวแล้วค่ะหมดเป็นร้อยแล้วมั้ง <laughs> ไปลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
หิวแล้ว บ๊ายบายคุณพี่
รอบที่20แล้วค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ไป
บ้าหอบฟาง